แค่ทำน้ำจิ้มซีฟู้ดยังช้าเลยเหี้ยทำอะไรแดกวะ ไม่ได้เรื่องเลยวะมาเว้ยโยกเว้ยไหนหาอะไร
หาอะไร
หาอีกแล้วหาอีกแล้วเบื่อว่ะ
เกิดมากูก็เพิ่งจะเจอเนี่ยวันนี้
เป็นไง สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ BO YOSHI Channel ครับทุกคนครับเดี๋ยวไปตามพี่โบกันก่อนดีกว่าตัว
อะไร
เจอ
อะไรของตัวเนี่ย
เดี๋ยววันนี้มีเมนูเด็ดเดี๋ยวเขาต้องรบกวนตัวทำเรียกว่าน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆให้หน่อยนะ
น้ำจิ้มซีฟู้ด
ตอนนี้มีไวรัลใหม่มาอีกแล้ว
อ้าว ของทะเลอีกแล้ว
ถูกต้องไม่ใช่ของทะเลเป็นของเย็นเขาเรียกคล้ายๆกับของเย็นแล้วก็กินกับซีฟู้ด
หอยนางรม
ใจเย็นๆอยากจะรู้ต้องไปทำซีฟู้ดให้เขาหน่อยโอเคป่ะวันนี้
แล้วเขามีหน้าที่อะไรเขามีหน้าที่แค่ตำซีฟู้ดแค่นี้เหรอ
ตามน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วเดี๋ยวเขาจะต้องไปซื้อน้ำแข็งก่อนแล้วเดี๋ยวเขาจัดจาน
ได้เดี๋ยวเขาทำน้ำจิ้มแซ่บอย่างนี้เลย
จัดให้เดี๋ยวตัวไปทำน้ำจิ้มซีฟู้ดเดี๋ยวเขาไปซื้อน้ำแข็งก่อนมันต้องเอามาแช่ของ
โอเค โอเคทุกคนหน้าที่ของพี่โบนะคะวันนี้คือมันง่ายง่ายง่ายจังวะแค่ทำน้ำจิ้มซีฟู้ดแค่นี้นะบอกเลยว่าเราไม่ได้กินของแซ่บมานานแล้วพี่โบเนี่ยอยากจะกินของแซ่บแบบว่าซีดน้ำจิ้มซีฟู้ดกับอาหารทะเลหรือไม่ก็หอยนางรมหรืออาจจะเป็นแซลมอนพี่ยิ้มเซอร์ไพรส์พวกเราแน่นอนปะเดี๋ยวไปทำน้ำจิ้มแซ่บๆกับพี่โบนะคะไปเลยค่ะลุย
Meanwhile, in our universe.
โอเคเดี๋ยวให้พี่โบเขาทำ น้ำจิ้มซีฟู้ดรอนะครับทุกคนเดี๋ยวพี่ยิ้มจะต้องมาซื้อน้ำแข็งที่ร้านในซอยก่อนเดี๋ยวเพราะว่ามันจะต้องใช้ไงมันเป็นเขาเรียกว่า วัตถุดิบหลักเลยน้ำแข็งวันนี้เป็นวัตถุดิบหลักในการ ทำเมนูในวันนี้เลยนะครับไปถึงร้านแล้วถึงร้านแล้ว พี่พึ่งน้ำแข็ง4ถุงครับ นี่ให้พี่พึ่งจัดให้ ส่วนพี่ยิ้มก็มาหาของเย็น ซึ่งไม่เกี่ยวกัน <laughs> ซึ่งไม่เกี่ยวกัน นี่ครับทุกคนเราได้วัตถุดิบหลักในวันนี้แล้วไป ครับเดี๋ยวดูก่อนกลับไปดูว่าพี่โบตำน้ำจิ้มเสร็จหรือยังเดี๋ยวเราไปจัดชามให้เรียบร้อยไป
ใกล้เสร็จแล้วค่ะทุกคนนี่น้ำจิ้มซีฟู้ดของพี่โบนะคะ วันนี้จะได้กินของแซ่บแล้วยก ผัวพี่เซอร์ไพรส์
ตัว
อะไร
มาแล้ว
จะเสร็จแล้วแป๊บนึง
เสร็จยังเนี่ยของเขาจะเสร็จแล้วนะ
ตัวไปแช่รอเลย
ได้ นี่เดี๋ยวฟิล์มขอจัดจานก่อน
ตัวเร็วๆน้ำจิ้มเขาจะเสร็จแล้วนะ
ของเขาอ่ะแป๊บเดียวแค่ก็เสร็จแล้วนี่ เคยกินป่ะเมนูนี้ ไม่มีใครเคยกินหรอกบอกให้เป็นเมนูแบบ ท้องถิ่นสุดๆอ่ะ เอาละเรียบร้อย เดี๋ยวนี้เผื่อแบบว่ามีคนอยากแบบไม่พอก็เดี๋ยวเอาต่อได้แช่ไว้ก่อนตัวเสร็จยังเขาเสร็จแล้วเนี่ยทำน้ำจิ้มซีฟู้ดยังช้าเลยเหี้ยทำอะไรแดกวะ ไม่ได้เรื่องเลยวะมาเว้ยโยกเว้ยนี่ครับเสร็จแล้วอันนี้เสร็จแล้วจริงๆนี่เห็นไหม
แข็งเหรอกินของทะเลกัน
มา ของเขาเสร็จแล้วไหนชิมดิรสชาติเป็นไง
นี่ยกมาดู
จะได้เรื่องเหรอวะ
ยกมาดูน้ำจิ้มพี่เป็นไง
น่ากินเลย
แซ่บ อะไร
หวานยังเหี้ยเลย
ที่เค็มๆยังกินได้เลย
ฮะ
เนี่ย
ไม่กินแล้วหลังๆอ่ะ
ทำไม
ไม่กินแล้วเหม็น
เป็นไง
อร่อยก็ได้
อร่อยก็ได้
เจ็บที่ต้องพูดมันออกไป
เสร็จหรือยัง
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วก็มาตามพี่ยิ้มมานี่ครับและเราก็เพียงแค่จัดจานลงไปอย่างนี้ อุ้ยโอ้โหวัตถุดิบตก และแล้วก็ เสร็จแล้วครับทุกคน นี่ครับ
เอียงวะเอียงวะเอียงวะ
เมนูในวันนี้ของเรา
เดี๋ยว ไหนอะ
หรือทำไมนี่ไง
ของทะเล
นี่ไง
นางรม
ไม่มีพูดที่ไหนไม่ได้พูดเลยเดี๋ยวเขาไปซื้อน้ำแข็งก่อน
ซื้อน้ำแข็งก่อน
บอกเดี๋ยวไปซื้อน้ำแข็งก่อนแค่นี้นะ
ไม่ทำอะไรเนี่ย
นี่มันอะไรกันครับเนี่ยพี่ทำอะไรกันครับเนี่ย
เย็นไหมล่ะเนี่ยที่พูดมาเนี่ยของเย็น
เหนื่อยใจ เหมือนใกล้จะหมดแรง
เมนูนี้กำลังมา
กินปะ
เดี๋ยวขอชิมก่อนดีกว่าขอชิมก่อน นี่นะทุกคน
อย่าคายดิ
ปกติเราจะบ่นว่าร้อน เย็นขนลุกเลยเฮียชิ้นนี้ให้พี่โบครับ
คีบจะแตกไหมเนี่ย
กิน เป็นไง เป็นไง
ได้เหรอ
โอ้โหเมนูนี้กำลังฮิตกันใน TikTok เดี๋ยวเราไปให้คนอื่นชิมกันบ้างดีกว่าครับทุกคนกับเมนูน้ำแข็งจิ้มซีฟู้ด นี่มาแล้วเมนู
มาแล้วลูกจ้า
ที่ผมบอกวันนี้ว่าอย่าเพิ่งกลับบ้านให้ชิมก่อนอ้าววาง นี่เลยเมนูนี้เลยบอกว่าเด็ดมาก
คืออะไรอ่ะ
อ่ะพี่ต้องดูนี่เห็นไหมไหนหาอะไร
หาอะไร
หาอีกแล้วเบื่อว่ะ ต้องคุยแค่อะไรแช่ ไม่มี นี่ ที่จะให้แดกก็คืออันนี้แซ่บๆเมนูแซ่บๆอะไร
ของแซ่บ
น้ำแข็งจิ้มซีฟู้ดไง
นั่ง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 โอ้พี่อย่าเพิ่งรีบดิ นั่งนั่งลงนั่งตรงนี้นั่งตรงนี้เลย
นั่ง
มันเกิดอะไรกับฉันนึกแล้วก็แปลกใจ
ชิมก่อน ชิ้นนี้เลยผมให้พี่ชิ้นนี้เลยไหนที่พี่ยิ้มให้กล้องดูก่อน ชิ้นนี้สำหรับพี่ จิ้มเลย
กูกัดน้ำแข็ง
ใช่ เอาเล็กๆก่อนดีกว่า
ไอสัตว์เหลือซี่สุดท้ายนะ
เอาเล็กๆ
จิ้ม
จิ้มเลย โอ้โหเป็นไงรสชาติ
เหมือนน้ำจิ้มซีฟู้ดแช่เย็นอ่ะ
เป็นยังไง แล้วมี texture อื่น texture
เย็น
แดกกันได้ยังไงวะ
โอ้ไอ้เนี่ยเสียวฟัน
เสียวฟันด้วย
กูสมอง
ปวดหัว
ปวดหัวนี่เขาต้องกินกันแบบนี้พอใช้
มาชิมด้วยชิมด้วย
อ้าวโอ้มา
อ้าว โอมาพอดี
เมนูนี้กำลังฮิตเมนูนี้กำลังฮิต
ป้อนโอเลยป้อนโอ
ของอร่อย
ก้อนนี้ก้อนนี้ป้อนโอป้อนโอนี่
อร่อย
กินไหม
ของแซ่บ
ของแซ่บอร่อยเลย
ยามเย็น
นี่มึงจะถกถึงไหนเนี่ย มึงไม่แก้ผ้าไปเลยล่ะ
ไม่ต้องแดกแล้วกลับบ้านไป
นี่ทำอะไรจะหาปลา
จิ้มน้อยเกิน
ควักดิควัก เหมือนฝาหอยอะใส่ฝาหอย
เผ็ดไหมเนี่ย
เอ้ย
ไม่เผ็ด
โอกินเป็นว่ะโอกินเป็นว่ะทุกคน
โอ้มันอยู่โอกินาวามา โอ้โห ยศ เป็นไง ไป เป็นหรือเปล่าเราอ่ะ
โควิดอย่าเล่น
ใช่อย่าเล่น
ใช่
บุ๋ย
ไอ้อย่างงี้ไม่ควร
ไม่ควรทำตั้งแต่แรกแล้วมึงเดี๋ยว
อร่อย
อร่อยไหม
น้ำจิ้มรสชาติดี
ดีไหม
จริงเหรอ
ขออนุญาตไปตามพ่อดีกว่าเมนูนี้พ่อต้องร้องว่า
ว้าวไอ้บันเจิดอีกแล้วไอ้เด็กเหี้ย
ไอเด็กเฮีย ไหนให้ชิมเมนูหน่อยแล้วนี่ อ่ะ หาอะไรกัน หาอะไร
อะไรของมึง
เมนูแซ่บไงวันนี้ไงนี่ไงถามนี่ถามคนดูดิ
น้ำแข็ง
เอ้าลุยมาฉลาดวันนี้พ่อกู มาทางนี้เลยทุกคนมาทางนี้มาลองดูแล้วพ่อจะร้องคนอย่างพ่อนี่ต้องชิ้นเล็กๆเอาแค่นี้พอก่อน เป็นไงเป็นไง
เป็นไง
เป็นไง
อร่อยไหมล่ะ
ติดใจดิติดใจ
อีกก้อนอีกก้อน
กินก็ได้กินแหมติดใจติดใจ ติดใจ
เดี๋ยวจะขนลุกไปไหนเนี่ย
ติดใจติดใจ
ไม่ต้องมีคำบรรยายใดๆสักคำให้เลิกฝืน
ของดีโอ้โหไม่หยุดเลยเอาวะ
กูเกิดมากูก็เพิ่งจะเจอเนี่ยวันนี้ทำไมต้องเอาน้ำแข็งจิ้มมันก็ตัก
เป็นไง ฮะ
ไอ้น้ำจิ้มใส่ปากเลยไม่ได้
ไม่ได้ไม่มี texture ในการกรอบ
มันต้องมีความเคี้ยวมีอะไรไงพ่อ
ไม่ได้ ใช่ เดี๋ยว EP หน้านี่จะแดกกับเปลือกทุเรียนแล้วนะ <laughs> ทำทำไมวะ นะ
กูไม่เข้าใจอ่ะ
นี่ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า TikTok เขาทำทำไม นี่เราก็เลยเอาเรามาลองทำให้ดู
ลองทำดูไม่เคยกินเหมือนกัน
เป็นยังไง
พอกินแล้วเป็นไงพ่อ
เออ
นะน้ำจิ้มแช่เย็น
ใช่ ใช่
ไม่รู้จะทำทำไมเหมือนกัน
เออ
มึงมีใครมาทำให้ดูไอ้เหี้ยทำเพื่ออะไร
EP นี้ครับเราลองทำให้ดูแล้วเราไม่รู้จะแดกทำไมเหมือนกันทำไปเพื่ออะไร
เราเห็นเขาทำแล้วเอ้ยมันรสชาติเป็น
แล้วแต่ถามว่าอร่อยไหมก็อร่อยนะแต่เอาไอ้เนี่ยไปแช่แข็งเลยแล้วมานั่งดูดเลยไม่ดีกว่าเหรอ
นะมันอร่อย เพื่ออะไรนะเพื่ออะไร
เดี๋ยว
ไม่มีความหมายเฮ้ยอะไรวะ
คลิปหน้าเราลองดีกว่า
คลิปหน้าลองอะไร
วุ้นซีฟู้ดไง
แช่แข็ง
วุ้นซีฟู้ด
แข็งแข็งเย็นๆเลย
ถ้าอยากดูกดคอมเมนต์มาอ่ะ EP นี้ครับเราลาพี่น้องนี้แล้วกันเราทำให้ดูแล้วนะครับกับ อะไรวะเนี่ย
เดี๋ยว
น้ำแข็งซีฟู้ด
ซีฟู้ดจิ้มน้ำแข็ง
นึกว่า หมดทุนแล้วจะได้ไม่เอาเงินเดือน
เอ้ยหมดทุนแล้วจริงพ่อไม่ต้องเอาได้ไหมเงิน นะหน่อยนึงนะโหป่ะเจอกันใหม่ EP หน้าครับจะหาอะไรประหลาดประหลาดแย่ๆจังไรจังไรแบบนี้มาทำให้ดูคอยติดตามครับถ้าอยากจะให้เอาซีฟู้ดไปจิ้มกับอะไรก็คอมเมนต์มาแล้วกันเปลือกทุเรียนเอาไหมเปลือกทุเรียน
ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้ว พอ
สับปะรดเอาไหมสับปะรด ลองดูดีกว่า
คอมเมนต์มาแล้วกันถ้าอยากดูนะคะทุกคน
คอมเมนต์มาเจอกันใหม่ EP หน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอย่าลืมนะคะทุกคนฝากด้วยนะคะกับน้ำพริกรสแซ่บสองแสบแม่โบนะคะโปร2แถม1นะคะทั้งหมด3กระปุกเพียง299เพจอยู่ด้านล่างนี้แล้วค่ะโปรนี้นะคะคุ้มมาก
สุดยอดไป
ไปหนุนแม่โบนะคะบ๊ายบาย